เปลี่ยนแบตเตอรี่ไฟโซล่าเซลล์ด้วยนั่นเอง ด้วยความรู้ช่างแบบพื้นฐานเราจะสามารถที่จะเปลี่ยนได้ไหม แต่ไม่มีพวกเครื่องมือมัลติมิเตอร์วัดค่าอะไรเลย เราสามารถที่จะซ่อมแซมมันได้ไหม ทีนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาลองเปลี่ยนแบตเตอรี่โซล่าเซลล์สปอตไลท์ที่บ้านตัวหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามันใช้งานมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับผมประมาณ สองถึงสาม ปีได้แล้วนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าอาการก็คือพอฟ้ามืดเนี่ยมันไม่ติดแล้วนะครับผมเจ้าตัวโซล่าเซลล์รุ่นใหม่ๆนะครับจะมีเปอร์เซ็นต์บอกแบตเตอรี่ในการชาร์จ หรือว่าบอกสถานะในการชาร์จอยู่นะครับว่ามันสามารถที่จะรับไฟแล้วชาร์จได้หรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนเนี่ยเราเนื่องจากว่าเราไม่มีเครื่องมือพวกมัลติมิเตอร์อะไรพวกนี้เนี่ยมาทำการวัดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงใช้การสังเกตเอาล้วนๆเลยนะครับผมก็อันดับแรกนะครับเราสังเกตก่อนเลยนะครับอาการที่เราพบนะครับของเจ้าตัวไฟสปอตไลท์ตัวนี้เนี่ยก็คือเราพบว่านะครับผมเมื่อตอนกลางวันนะครับเมื่อแผงเจ้าตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยมันโดนแดดนะครับไฟสถานะเนี่ยการชาร์จเนี่ยมันติดและมันกระพริบอยู่นะครับก็คือมันเหมือนมันชาร์จได้ปกตินะครับไฟมันฟ้องว่าอย่างนั้นนะอ่ะแต่นะครับพอเมื่อแสงหมดนะครับเจ้าตัวไฟที่กระพริบอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็ดับลงด้วย คือถ้าเกิดว่าเป็นโซลาร์เซลล์เนี่ยสปอตไลท์รุ่นใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่าแสงมันหมดนะครับผมก็คือมันจะบอกถ้ามันถ้ามันไม่ติดเนี่ยอย่างน้อยมันก็ควรจะบอกประจุว่ามันตอนนี้เนี่ยแบตมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับว่าแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ติดเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับสันนิษฐานแรกก็คือว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่เก็บประจุแล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยสันนิษฐานแรกเลยนะฮะทีนี้นะครับเราก็เลยมาทำการทดลองอื่นเพิ่มเติมก่อนนะครับก่อนที่เราจะตัดสินใจเปลี่ยนเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับโดยเอาเจ้าตัวรีโมทนะครับผมสำหรับเปิดปิดตัวสปอตไลท์ตัวนี้เนี่ยมาทำการ test ก่อนว่าเจ้าตัวสปอตไลท์เนี่ยมันยังรับคำสั่งเนี่ยจากรีโมทอยู่หรือเปล่านะครับก็คือเราทำการ test เนี่ยตอนที่มันรับแสงอยู่ตอนกลางวันนะครับก็คือกดไปเนี่ยมันกระพริบขึ้นมานะครับแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเปิดค้างได้นะครับอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับรุ่นนะครับผมว่าบางรุ่นเนี่ยสามารถที่จะเปิดตอนกลางวันได้นะครับแต่ว่าบางรุ่นเนี่ยก็อาจจะเปิดตอนกลางวันไม่ได้นะครับอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสันนิษฐานข้อที่สองนะครับก็คือว่าโอเคแผงวงจรอะไรต่างๆเนี่ยไม่น่าเสียนะครับผมก็เลยเป็นพุ่งเป้าเป็นที่แบตเตอรี่อีกนะครับผมก็เลยทำการทดลองอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเอาผ้าสีดำๆเนี่ยหรือว่าทำอะไรหรือว่าจะพลิกแผงเจ้าตัวชาร์จแบตเนี่ยลองดูนะครับผมปรากฏว่าอาการก็คือเป็นเหมือนตอนที่เล่าไปตอนต้นคลิปนะครับก็คือพอมีแสงเนี่ยไฟสถานะเหมือนชาร์จนะครับผมแต่ว่าพอไม่มีแสงเนี่ยไฟสถานะชาร์จเนี่ยปิดลงนะครับผมแล้วก็ไฟเนี่ยไม่ติดขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะครับสมมติฐานอย่างเดียวเลยที่เป็นไปได้นะครับก็คือคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าตัวแบตเตอรี่ที่ไม่เก็บประจุแล้วนั่นเองนะแต่ถ้าเกิดว่าใครไปดูคลิปของช่างคนอื่นนะครับเขาอาจจะเอาเจ้าตัวมัลติมิเตอร์นะครับมาวัดค่าแรงดันในแต่ละจุดนะครับว่า จุดไหนที่ไฟเนี่ยไม่มีนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่มีเครื่องมือตัวนั้นนะครับ เราก็เลยใช้ด้วยการสันนิษฐานเอาล้วนๆนะครับ แล้วก็ test เอานะครับว่า โอเค มันน่าจะเป็นจากสาเหตุตรงนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็เลยมาเริ่มรื้อกันเลยครับ ซึ่งการรื้อโซลาร์เซลล์ของแต่ละรุ่นเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับผม สิ่งที่เราจะรื้อออกมานะครับ เพราะว่าเราต้องการจะดูว่าแบตเตอรี่ของเดิมที่เขาใส่มาจากโรงงานเนี่ยเป็นรุ่นอะไรโมเดลอะไรนะครับ เพราะผมคิดว่าแบตเตอรี่พวกนี้เนี่ยมันน่าจะถูกคำนวณมาจากทางโรงงานอยู่แล้วนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันต้องใช้แบตเตอรี่ที่มีความจุเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะต้องคำนวณจากเจ้าตัวแผงรับด้วย ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเอาแบตเตอรี่ที่มีความจุมาเยอะกว่าของเดิมเนี่ยเยอะเกินไปนะครับผมแต่ว่าแผงรับโซลาร์เซลล์เนี่ยมีขนาดเท่าเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณเนี่ยเอามาใช้งานมันอาจจะใช้งานได้นะครับ แต่ว่าเวลาที่มันชาร์จแบตเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะชาร์จเต็ม capacity ของแบตที่เราเพิ่มเข้าไปได้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะทำการรื้อเพื่อดูโมเดลของเจ้าตัวแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ตัวนี้ก่อน ซึ่งโดยปกตินะครับผมจะมีชื่อรุ่นนะครับผมติดอยู่บนตัวแบตเตอรี่นะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นโมเดล หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หรือโมเดล สามสองหกห้าศูนย์ อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าแบตเตอรี่แต่ละรุ่นนะครับผมแรงดันของเขาเนี่ยมีค่าไม่เท่ากันนะครับ คือถ้าเราเอาแบตเตอรี่ที่แรงดันน้อยกว่าแต่อาจจะไม่ทำงานเลยนะครับ หรือว่าทำงานไม่ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอารุ่นที่มีแรงดันสูงกว่ามาใส่แทนแบตเดิมเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยหรือว่าไฟโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยอาจจะพังก็เป็นไปได้นะ เพราะว่ามันรับแรงดันที่สูงเกินไปนะครับ เหมือนกับถ้าเกิดว่าเราซื้อ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมาจากญี่ปุ่นที่เขาใช้แรงดันที่ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ แต่ว่ามาที่บ้านเราเนี่ยมันใช้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ รับรองว่าตุ่มระเบิดใช้งานไม่ได้นะครับผม ทีนี้เมื่อเราได้รุ่นของแบตมาแล้ว สิ่งที่เราจะต้องหาต่อไปก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่ที่จะมาแทนมันครับ เนื่องจากว่าแบตเตอรี่ในท้องตลาดนะครับ ที่ผมเห็นเนี่ยมีขายอยู่ สอง แบบนะครับผมก็คือ หนึ่งเป็นแบตเตอรี่แบบแยกครับ แบตเตอรี่แบบแยกคืออะไรก็คือแบตเตอรี่ที่ขายแยกเป็นก้อนๆๆๆนะครับผมก็คือซึ่งแบตเตอรี่ที่แยกออกมาเป็นก้อนเหล่านี้นะครับผมราคาเนี่ยของเขาเนี่ยมันจะถูกกว่านะครับผมแต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณจะต้องเอามาต่อวงจรเองนะครับคุณจะทำการต่ออนุกรมหรือต่อแบบขนานเพื่อเอามาใช้งานนะครับ โดยนะครับผมการต่ออนุกรมหรือต่อขนานเนี่ยเราสามารถดูได้จากการเชื่อมของขั้วแบต ที่เขาทำการต่อกันครับ อย่างเช่นเอาขั้วบวกมาต่อกับขั้วลบนะครับ ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เนี่ยเรียกว่าการต่อแบบอนุกรมครับ การต่อแบบอนุกรมนะครับผมจะเป็นการต่อเพื่อเพิ่มแรงดันไฟฟ้าครับ อย่างเช่นแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี่ยมีแรงดันอยู่ที่ สามจุดหก โวลต์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาแบตเตอรี่สองก้อนมาทำการต่ออนุกรมกันนะครับผมแบตเตอรี่ชุดนั้นนะครับผมจะมีแรงดันเพิ่มขึ้นเป็น สามจุดหก บวก สามจุดหก โวลต์ ก็คือจะเท่ากับ เจ็ดจุดสอง โวลต์นั่นเองครับ แต่การต่ออีกแบบหนึ่งนะครับผมก็คือการต่อแบบขนานครับ การต่อแบบขนานก็คือเอาขั้วบวกมาชนขั้วบวก เอาขั้วลบมาชนกับขั้วลบต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นการต่อแบบขนานครับ การต่อแบบขนานเนี่ยจะเป็นการต่อเพื่อเพิ่ม ความจุของแบตเตอรี่ครับ อย่างเช่นแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับผมความจุอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาแบตเตอรี่ สองก้อนมาต่อขนานกันนะครับ แบตเตอรี่ ชุดนั้นจะได้ความจุเพิ่มเป็น หกพันแปดร้อย นั่นเองครับ แบตเตอรี่อีกแบบที่ขายในท้องตลาดนะครับผมก็คือแบตเตอรี่ที่เขาเนี่ยประกอบมาสำเร็จแล้วนะครับผมก็คือเขาเนี่ยขายเป็นชุดเลยนะครับ เนื่องจากนะครับชุดแบตเตอรี่ของโซล่าเซลล์นะครับไม่ใช่มีแค่แต่ตัวแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับเขายังประกอบด้วยชิ้นส่วนอีกหนึ่งชิ้นส่วนนะครับผมชิ้นส่วนอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับก็คือเป็นวงจรป้องกันการชาร์จครับหรือที่เขาเรียกย่อว่า บี เอส เอ็ม ครับ บี เอส เอ็ม เนี่ยก็ย่อมาจาก Battery Management System ครับ บี เอส เอ็ม เนี่ยมีหน้าที่นะครับเป็นตัวป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับเจ้าตัวแบตเตอรี่ครับ โดยหน้าที่ของเขานะครับก็คือทำการตัดไฟนะครับเมื่อแบตเตอรี่ที่อยู่ในชุดของเขาเนี่ยเต็มแล้วนะครับหรือว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันหมดนะครับผมตรงนี้ซึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อแบตเตอรี่แบบแยกมาหนึ่งก็คือคุณจะต้องเชื่อมวงจรเองนะครับว่าคุณจะเชื่อมแบบอนุกรมหรือแบบขนานนะครับสองก็คือคุณจะต้องซื้อชุดเจ้าตัว บี เอส เอ็ม ตัวนี้เนี่ยมาหรือคุณจะถอดจากเจ้าตัว บี เอส เอ็ม ของเดิมมาแล้วเชื่อมต่อตรงนี้ก็ได้นะครับผมโดยเจ้าตัว บี เอส เอ็ม เนี่ยก็มีอยู่หลายขนาดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อแบตเตอรี่แบบจะมาลองทั้งหมดเลยนะครับคุณก็ต้องซื้อเจ้าตัว บี เอส เอ็ม หรือว่าจะถอดจากของเก่ามาใช้งานก็ได้นะครับในกรณีที่เจ้าตัว บี เอส เอ็ม ของเก่าเนี่ยไม่ได้เสียนะครับผมก็คุณก็สามารถที่จะมาต่อเองได้นะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยเลือกที่จะซื้อแบตเตอรี่แบบที่คนขายเขาประกอบมาสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยก่อนที่จะซื้อนะครับสอบถามคู่ขายก่อนนะครับผมว่าในชุดแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมีเจ้าตัว บี เอส เอ็ม เนี่ยประกอบมาด้วยหรือเปล่าเพราะว่าบางที่เนี่ยเขาขายแบตเตอรี่ที่เป็นชุดมาให้ก็จริงนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้มีเจ้าตัว บี เอส เอ็ม เนี่ยประกอบอยู่ในชุดตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะซื้อแบตเตอรี่ที่เขารวมชุดมาให้แล้วนะครับผมพร้อมใช้งานเนี่ยก็สอบถามคนขายด้วยนะครับผมว่าเขาติดเจ้าตัว บี เอส เอ็ม ตัวนี้มาให้แล้วหรือยังครับแต่เจ้าตัวแบตเตอรี่แบบว่าแบตเตอรี่แบบที่เขาจัดชุดมาแล้วนะครับผมก็คือหนึ่งก็คือมันง่ายนะครับแต่ว่าราคาก็จะสูงกว่าแบตเตอรี่แบบแยกที่คุณมาประกอบเองนั่นเองครับจากรูปนะครับก็จากรูปนะครับก็จะเห็นว่าแบตเตอรี่ที่เขาประกอบมาให้สำเร็จเนี่ยก็จะมีสายไฟออกมาสองเส้นนะครับผมก็คือคุณสามารถที่เอาสายไฟสองเส้นตรงนี้เนี่ยเอาไปต่อแทนแบตเตอรี่ตัวเดิมทันทีได้เลยนะครับผมก็คือคุณสามารถที่จะทำการเชื่อมนะครับผมหรือใช้เจ้าตัวไวนัทหรือว่าแค่ปอกสายแล้วก็พันเกลียวอันนี้อะไรก็ได้นะครับผมนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะครับผมว่าจะใช้งานแบบไหนนะครับผมตรงนี้อ่ะก็ทีนี้เนี่ยเราก็ทำการเปลี่ยน replace แปะอะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็ผลการทดลองนะครับก็ปรากฏว่าไฟเนี่ยก็กลับมาติดเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการเปลี่ยนแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ด้วยตนเองนั่นเองครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ